สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะแท่ง day นั้นจบด้วยแท่งเขียวเต็มแท่งค่ะมีแรง buy ชัดเจนนะคะเทรดเดอร์เมื่อวานค่ะกราฟทองนะนะคะปิดด้วย gap เขียวนะของโบรกเกอร์ Exness นะคะทำให้กราฟทองค่ะมีการราคาซื้อเข้ามาตั้งแต่เช้าค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายและช่วงเย็นค่ะตลาดทุกตลาดซื้อต่อทำให้กราฟทองนั้นจบด้วย day เขียวนะคะทุกคนดังนั้นสำหรับนะคะกราฟทองวันนี้ถามว่าเลือกหน้าเทรดอะไรเลือกหน้าเทรดฝั่ง buy เทรดเดอร์ตอนนี้คือกราฟเหมือนชนแนวต้านจุดนี้นะเดิมตรงนี้มันเป็นแนวรับแล้วก็ขากลับจะกลายเป็นแนวต้านแต่ว่าปรากฏว่ากราฟชัดเจนนะคะบอกว่ามีแรงขึ้นต่อเนื่องค่ะดังนั้นวันนี้หน้าเทรดของเราจะเลือกเทรดหน้า buy ค่ะในส่วนของ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ นะคะเมื่อเช้านี้จบเป็นเขียวนะเขียวตรงนี้ต้องบอกว่า High เอช สี่ นั้นสูงกว่าเดิมนะคะคือก่อนหน้านี้มีการสลับแท่งตรงนี้แล้วก็มีการสลับแท่งเบรกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเช็คแล้วคือเหมือนเนื้อเทรนของเขาจะสูงกว่าเดิมและมีโอกาสที่จะนะคะไป high ต่อไปนะ high ต่อไปของเขาอยู่ที่ราคาสองหกเอ่อ สองหกสองหกนะคะสองหกสองหกเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ สองหกสองหก ของกราฟนะคะก็คืออยู่ที่ area zone แนวต้านจุดนี้นะคะแต่ว่าคืองี้ถ้าสมมุติว่ากราฟวันนี้นะถ้ามีแรงขึ้นมาสองหกสองหกจริงนะคะกราฟจะจบด้วยเขียวก็คือจะมีโอกาสนะคะก็คือขึ้นมายืนเหนือได้แล้วอาจจะมีย่อนิดนึงพอย่อปุ๊บก็จะเป็นการดันราคาขึ้นต่อเป็นลักษณะของกราฟที่ต้องบอกว่าถ้าแบบนี้คือกราฟจะออกแนว sideway ขึ้นนะอ่าอันนี้ก็คือแผนการเทรดเมื่อคืนนะคะคือก่อนหน้านี้ค่ะเขาเป็นเทรนขึ้นแล้วก็มีการย่อลงนะคะพอย่อลงปุ๊บเริ่มมีแบบมาถึง area แนวรับ day นะอันนี้ก็คือรับ day นะคะแนวรับนะอ่าแนวรับที่ราคาที่เรา buy กันขึ้นมาและกราฟค่ะในส่วนของ time frame day ก็อาจจะมีโอกาสราคากลับแบบนี้แต่ว่าระหว่างขึ้นอาจจะมีพักตัวแบบนี้นะคะจะค่อยๆไต่ราคาขึ้นแบบนี้นี่คือรูปแบบของการไต่ราคาขึ้นของกราฟนะอ่าตรงนี้จะเราสามารถเข้าไปดูใน เอช หนึ่ง จะเห็นนะคะมีคนถามว่าแพมว่าโค้ชแพมในการเทรด day เนี่ยเราควรเน้นเทรดอ่า time frame ไหนเป็นหลักโค้ชแพมจะดูทุก time frame นะก็คือจะเหมือนที่สอนคอร์ส private ไว้เลยคือเราต้องดูทุก time frame ก่อนเพื่อให้ทุก time frame นั้นนะคะบอกว่าจะขึ้นหรือจะลงแล้วเราก็เข้าไปเล่นตามนั้นแต่หลักๆคือควรดู time frame ใหญ่แล้วค่อยไปย่อย time frame เล็กนะย้ำอีกครั้งหนึ่งควรดู time frame ใหญ่ก่อนแล้วค่อยไปย่อยแล้วก็หาจุดเข้าใน time frame เล็กเหมือนที่โค้ชแพมสอน private กับ เอ็ม ห้า และรวมทั้งจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านนะคะสำหรับท่านที่ได้เรียนคลาสกับโค้ชนะอ่ะหรือว่าในหนังสือก็บอกไว้เช่นกันแต่ว่าอันนั้นต้องไปจับทิศทางเอาเองส่วนส่วนใครที่เรียนคลาสกับโค้ชเนี่ยโค้ชก็จะนะคะบอกว่านี่ทิศทางของเขาจะเป็นแบบนี้โอกาสกราฟจะเป็นแบบนี้ซึ่งจุดเข้าสำคัญคือคุณต้องเรียนเรื่องจุดเข้าเวลารู้ว่ากราฟจะขึ้นจะลงแล้วให้ดูจุดเข้าตรงนั้นแหละจะทำให้เรากล้าวางไม้วางหลอดแล้วก็ทำกำไรได้ดีนะคะ วันนี้แผนการเทรดของเรานะคะเลือกการเทรดหน้า buy ค่ะคือปกติคือกราฟเนี่ยถ้าคืออันนี้เขาเรียกว่าย่อน้อยนะย่อน้อยพอย่อน้อยปุ๊บนะอย่างเมื่อวานค่ะเป็นการบีบสามเหลี่ยมของกราฟชุดนี้นะคะพอบีบสามเหลี่ยมปุ๊บตลาดเลือกขึ้นแล้วก็มีการซื้อต่อพอซื้อต่อแบบนี้แล้วค่ะนะคะก็จะนะคะเป็นการย่อเพื่อขึ้นย่อเพื่อขึ้นแล้วก็ถ้าตลาดวันนี้มีแรงมากพอก็จะได้ราคาขึ้นไปสอง หกสองหก นะคะวันนี้แล้วก็อาจจะมีการย่อตรงนั้นนิดนึงแล้วก็มีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นต่อเนื่องนะดังนั้นนะคะแผนการเทรดวันนี้ของเราเลือกเทรดหน้า buy แล้วก็นะรอจังหวะนะคะเช้าวันนี้ดูทรงว่ากราฟนั้นมีแรงขึ้นแต่ว่าจะขึ้นได้เลยไหมนะจะขึ้นได้เลยไหมอันนั้นก็ต้องดูแท่งเทียนว่าจะขึ้นได้เลยหรือไม่เพราะว่าตอนนี้เช้านี้ในส่วนของ เอ็ม ห้า นั้นกราฟมีการไต่ราคาขึ้นวันนี้ถ้ากราฟนะคะไต่ราคาขึ้น เอ็ม ห้า ก็จะมีโอกาสราคาขึ้นนะอ่าก็หมายถึงหมายความว่าจะมีโอกาสจบด้วย day นะคะ day เขียวนั่นเองนะคะอ่าวันนี้แนวต้านโค้ชแพมให้ที่ราคาสองหกสองหกแล้วก็ราคาสองหกนะคะสี่ศูนย์ สองหกสี่ห้านั่นคือแนวต้านต่อไปนะคะถ้าเช้าวันนี้กราฟมีแรงมากพอก็จะไต่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะสำหรับเทรดเดอร์ท่านไหนที่ต้องการเรียนกับโค้ชแพมตอนนี้มีคอร์สออนไลน์นะคะจะเป็นคอร์สออนไลน์เป็นจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านเป็นพื้นฐานรุ่นสี่ที่เรียนผ่านซูมรุ่นสี่จะเรียนวันที่ สิบแปด สิบเก้า เดือนมกรานะคะแล้วก็มีจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านที่เป็นเรียนเจอตัวนะอ่าสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามได้จุดเข้าทำกำไรรอบละล้านจะเรียนสองวันอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่าคุณจะได้รับคำแนะนำตลอดระยะเวลาหนึ่งปีสำหรับใครที่มีความรู้พื้นฐานแล้วซื้อหนังสือพื้นฐานไปแล้วต้องการความแม่นยำในการเข้าทำกำไรแนะนำไปเรียนจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านนะคะไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือเรียนเจอตัวคุณสามารถลงทะเบียนรอล่วงหน้าได้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันเดือนมกราแล้วก็นะคะสำหรับใคร นะคะลงทะเบียนแล้วคือคุณจะได้เข้ากลุ่มไลน์แนะนำการเทรดไว้เลยแล้วก็ที่สำคัญคุณจะได้รับคำแนะนำการเทรดประมาณสิบห้าเดือนนะคะเพราะรุ่นของคุณก็คือเดือนมกราแล้วคุณจะได้รับคำแนะนำถึงรุ่นของคุณคือเดือนมกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณจะได้รับคำแนะนำถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันเลยทีเดียวนะใครลงทะเบียนก่อนนะคะได้เข้ามากลุ่มไลน์ก่อนได้คำอธิบายแนะนำจุด buy จุด sell ก่อนนะคะและรวมทั้งได้เรียนรู้เนื้องานก่อนนะแล้วก่อนที่เราจะมาเจอกันจะทำให้คุณมีความแม่นยำแล้วก็ทำกำไรได้มากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีความอยากมีความรู้ก็มีทั้งคอร์สออนไลน์และคอร์สเจอตัวแล้วก็รวมทั้งมีหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะคะเป็นหนังสือนะคะพื้นฐานการเทรดทองคำจริงๆไม่ใช่พื้นฐานนะจริงๆต้องบอกว่าครบเรื่องเรื่องการเทรดกันเลยทีเดียวสำหรับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดเล่มสีแดงนะคะใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้ในราคานะคะตอนนี้เป็นราคาเปิดตัวอยู่ที่ราคาเก้าร้อยบาทนะคะแล้วก็สำหรับใครสนใจก็ทักที่ ไอ ดี ไลน์โค้ชฐนโรจน์ ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ดได้หรือว่าติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ได้นะคะราคานี้รวมส่งแล้วค่ะถ้าต่างประเทศนะคะจะมีค่าส่งเพิ่มเนาะราคานี้รวมส่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สำหรับอ่า ต่างประเทศหรือว่านะคะสปปลาวก็จะนะสปปลาวนี่ส่วนใหญ่จะให้ไปส่งที่หนองคายก็จะไม่มีค่าส่งนะแล้วก็ใครที่นะคะอยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปอยู่อเมริกาอยากได้ก็นะคะจ่ายค่าส่งเพิ่มเองนะก็นะคะโค้ชแพมนะคะในราคานี้ใครสนใจก็ทักได้เลยโอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้โค้ชแพมเลือกเทรดหน้า buy วันนี้ย้ำเลือกเทรดหน้า buy นะคะดูว่ากราฟนั้นจะมีแรงนะคะขึ้นไปเลยเช้านี้หรือไม่ถ้าใช่ปุ๊บก็กราฟจะไต่ เอ็ม ห้า ขึ้นไปรอจุดเข้าทำกำไรนะคะแล้วก็ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปเมื่อวานเราเลือกเทรดหน้า buy นะกราฟเป็นไปตามแผนเราเป๊ะเลยนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นตามสูตรนะบีสามเหลี่ยมแล้วย่อลงมาลงไม่ได้ราคาขึ้นนี่คือสูตรการขึ้นนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะ